บทที่47ไปบ้านประมูล แสงสีทองกล่าวว่าหากคุณมาถึงที่นี่ได้แสดงว่าคุณมีหลักฐานที่จำเป็นในการดูดซึมพลังงานของตราประทับแรก หากต้องการให้คุณสามารถดูดซับวิญญาณหนึ่งของราชามังกรทองได้ก่อนอื่นคุณต้องแข็งแกร่งทางร่างกาย ประการที่2คุณจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากภายนอกด้วย สำหรับตราประทับแรกคุณจะต้องค้นหาวัตถุ3ชิ้นวัตถุทั้ง3ชิ้นนี้ สามารถใช้เพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งทางร่างกายของคุณได้ ฉันตื่นแล้ว ดังนั้นฉันจะรอให้คุณเตรียมวัตถุทั้ง3ชิ้นนี้ เมื่อคุณใช้ทั้ง3ชิ้นพร้อมกันฉันจะช่วยให้คุณฝ่าทะลุพลังของตราประทับแรกได้ คุณต้องจำไว้ว่าวิญญาณของราชามังกรทองมีผลสองต่อร่างกายของคุณ เมื่อคุณดูดวิญญาณเข้าไปวิญญาณจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างไรก็ตามหากคุณใช้เวลานานเกินไปในการดูดซับวิญญาณนั้น ผนึกจะไม่สามารถกดขี่วิญญาณต่อไปได้คุณจะต้องตายเมื่ออายุครบ10ปี ค้นหาสิ่งของทั้ง3ชิ้นนี้มิฉะนั้นฉันจะไม่สามารถต้านทานแรงกดดันจากผนึกชิ้นแรกได้ อายุ10ขวบเหรอเขาเหลือเวลาอีกแค่ครึ่งปีก็จะอายุครบ10ขวบแล้ว อะไร3สิ่งนั่นคืออะไรถังอูหลินรีบถามคำถามของเขา ผลคริสตัลน้ำแข็ง100ปี ผลเปลวสีแดง100ปีและเลือด10หยดจากสัตว์วิญญาณ100ปีที่มีสายเลือดมังกร แค่ได้ยินชื่อเหล่านั้นถังอูหลินก็รู้แล้วว่าสิ่งของเหล่านั้นมีราคาค่อนข้างสูง เขาไม่เคยได้ยินชื่อของผลไม้ทั้งสองชนิดที่กล่าวมาข้างต้นมาก่อน ไม่ต้องพูดถึงเลือด10หยดจากสัตว์วิญญาณอายุ100ปีซึ่งมีราคาแพงกว่ามาก ขออภัยสัตว์วิญญาณสูญพันธุ์ไปแล้วฉันจะหาพวกมันได้ที่ไหนถังอูหลินร้องออกมาด้วยสีหน้าตะลึง แสงสีทองสงบลงชั่วขณะราวกับกำลังครุ่นคิดจากนั้นก็ตอบกลับด้วยเสียงที่ฟังดูหดหู่ ฉันเองก็ไม่ทราบเหมือนกันฉันบอกได้แค่ว่าฉันมีข้อมูลอะไรบ้างส่วนคุณจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไร หรือคุณจะบรรลุสิ่งนี้ได้อย่างไรนั่นเป็นปัญหาของคุณที่ต้องแก้ไขฉันช่วยคุณคิดเรื่องนี้ไม่ได้ ฉันเตือนคุณได้เพียงว่าคุณต้องทำลายผนึกแรกและดูดซับวิญญาณที่ถูกกดขี่ภายในอายุ10ปีมิฉะนั้นคุณจะต้องตาย เมื่อท่านพบวัตถุเหล่านี้แล้วให้เข้าสู่ภาวะสมาธิอีกครั้งและเพ่งความสนใจไปที่ภาพมังกร จากนั้นข้าจะพาเจ้ามาที่นี่และบัดนี้ข้าจะพาเจ้าออกจากที่นี่ โปรดรอสักครู่ทางอูหลินรีบร้องขอ ข้าเป็นเพียงเส้นได้แห่งจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ และข้าจะอยู่ที่นี่ได้นานแค่ไหนก็ยังมีขีดจำกัด โปรดหยุดยืดเวลาการอยู่ที่นี่ของข้าเสียทีแสงสีทองฟังดูรุนแรงเมื่อพูดขึ้น ทั้งอูหลินถามทำไมเกล็ดจึงปรากฏขึ้นเมื่อข้าสัมผัสกับวัตถุบางอย่าง เช่นเมื่อข้าถูกแทงด้วยมีดมังกรแสงของเซี่ยเซี่ยเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องกับราชามังกรทองหรือไม่ แสงสีทองตอบว่าใช้เมื่อเลือดของคุณสัมผัสกับวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตประเภทมังกรอื่น พลังของราชามังกรทองจะปรากฏขึ้นชั่วคราวคุณไม่สามารถควบคุมพลังนี้ได้เนื่องจากคุณยังต้องทำลายผนึก ดังนั้นคุณต้องค้นหาวัตถุทั้งสามนี้ให้เร็วที่สุด ทั้งอูหลินยังมีคำถามอีกมากมายแต่สภาพแวดล้อมรอบตัวเขากลับบิดเบี้ยวและเริ่มหมุนเขาตื่นขึ้นในชั่วพริบตา ร่างกายของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อและเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก นอกจากนี้เขายังรู้สึกชัดเจนว่าอุณหภูมิร่างกายที่สูงของเขาเริ่มเย็นลงแล้ว มันเป็นความฝันหรือไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่หรอก หากไม่ใช่เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขา เขาคงคิดว่ามันเป็นเพียงดินแดนแห่งความฝันแต่แล้วมันง่ายเหมือนความฝันจริงหรือ หากมันเป็นความฝันแล้วทำไมมันถึงรู้สึกเหมือนจริงสำหรับเขา ทำไมเกล็ดสีทองจึงปรากฏขึ้นเมื่อเขาถูกแทงด้วยมีดมังกรแสง ทำไมเขาถึงอ่อนแอและธรรมดาเมื่อตอนที่เขายังเด็กแต่กลับแข็งแกร่งขึ้นมากหลังจากวิญญาณนักรบของเขาตื่นขึ้นมา แต่ถ้าหากมันไม่ใช่ความฝันแล้วเหตุใดจึงมีวิญญาณมังกรอยู่ในร่างกายของเขาซึ่งคอยคุกคามชีวิตของเขาอยู่ตลอดเวลา ร่างแสงสีทองนั้นกล่าวว่าถึงแม้นี่จะเป็นวิกฤตแต่มันก็เป็นโอกาสเช่นกัน หากเขาดูดซับวิญญาณของมังกรเขาจะกลายเป็นอะไร มีคำถามมากมายอยู่ในหัวของเขาและคำอธิบายแสงสีทองก็ไม่ได้ตอบคำถามเหล่านั้น เขาส่ายหัวแรงๆเพื่อสงบสติอารมณ์แล้วลุกออกจากเตียงเขาเดินไปที่ห้องซักผ้าเพื่อทำความสะอาดร่างกาย จากนั้นจึงเปลี่ยนเสื้อผ้าแห้งจากนั้นจึงกลับไปนอนต่อ ใจเย็นใจเย็นฉันต้องใจเย็นใจเย็นเขาพูดกับตัวเอง ขณะที่เขาสูดหายใจเข้าลึกๆดวงตาของทางอูหลินก็เริ่มโฟกัสมีอย่างน้อย2ประเด็นที่สามารถสรุปได้ ประการแรกมีวิญญาณมังกรอยู่ในร่างกายของเขาจริงๆและมันเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตของเขาจนกว่าเขาจะดูดซับมันได้ ประการที่2หากเขาสามารถดูดซับวิญญาณมังกรด้วยความแข็งแกร่งของเขาจะค่อยๆ แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ดังนั้นสิ่งแรกที่เขาต้องทำคือค้นหาวัตถุทั้ง3ที่แสงสีทองบอกเขา หลังจากนั้นเขาจะพยายามดูดซับพลังที่ถูกกักขังโดยผนึกแรกเมื่อเขาลองแล้วเท่านั้น เขาจึงจะเข้าใจว่ามันคืออะไรหากเขาดูดซับวิญญาณเขาจะสามารถควบคุมพลังของตาช่างเหล่านั้นได้หรือไม่ เขามีอายุเพียง9ขวบและความคิดของเขายังไม่โตเต็มที่แนวคิดเรื่องความตายสำหรับเขาไม่น่ากลัวเท่ากับที่ผู้ใหญ่คิด แม้ว่าหัวใจของเขาจะกลัวแต่ความกลัวนั้นก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น ผลไม้คริสตัลน้ำแข็ง100 ปีผลไม้เปลวเพลิงสีแดง100 ปีเลือด10 หยดจากสัตว์วิญญาณประเภทมังกร แค่ชื่อของสิ่งของเหล่านั้นก็ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ค่อยพบเห็นบ่อยนักเขาจะหาของพวกนั้นได้จากที่ไหน ทั้งอูหลินรู้สึกหมดหนทางและกลับมาทำสมาธิอีกครั้งคราวนี้เขาสามารถเข้าสู่สภาวะสมาธิได้สำเร็จ เมื่อเช้ามาถึงผู้เข้าพักทั้ง4คนในหอพักก็ตื่นขึ้นมาดูเหมือนร่างกายจะสดชื่นขึ้นมาก ไปกันเถอะอูหลินไปกินข้าวกันเถอะเซี่ยเซี่ยกระโดดลงจากเตียง ทั้งอูหลินตอบเขาอย่างช่วยไม่ได้เจ้ายังไม่ได้อาบน้ำด้วยซ้ำ หิวนิดหน่อยไปอาบน้ำกันเร็ว ทั้งอูหลินพูดขึ้นเซี่ยเซี่ย ฉันมีเรื่องจะถาม คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับวัตถุบางอย่างที่เรียกว่าผลคริสตัลน้ำแข็งและผลเปลวเพลิงสีแดงหรือไม่ เซี่ยเซี่ยตกตะลึงเมื่อได้ยินถังอูหลินผลไม้คริสตัลน้ำแข็งผลไม้เปลวเพลิงสีแดง แน่นอนว่าฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับพวกมันผลไม้วิญญาณเหล่านั้นไม่ใช่เหรอ คุณสามารถหาได้ง่ายๆในตลาด พวกมันเป็นผลไม้ที่มีประสิทธิภาพมากในการบำรุงวิญญาณการต่อสู้ด้วยคุณสมบัติน้ำแข็งและไฟ วิญญาณการต่อสู้ของคุณเป็นประเภทพืช ดังนั้นผลไม้เหล่านั้นไม่มีประโยชน์เลยเหรอ ทั้งอูหลินรู้สึกดีใจเมื่อได้ยินสิ่งที่เซี่ยเซี่ยพูดเขากลัวมากที่สุดว่าจะไม่มีใครรู้เกี่ยวกับสิ่งของเหล่านี้หรือว่าจะหาได้จากที่ไหน แล้วผลไม้วิญญาณเหล่านั้นแพงไหมถังอูหลินลดเสียงลงเมื่อเขาถามต่อ เซี่ยเซี่ยกล่าวว่าไม่เลวเลยประมาณเหรียญสหพันธ์ละ 10,000 ถึง 20,000 เหรียญขึ้นอยู่กับคุณภาพ 10,000 ถึง 20,000 นี่คือจำนวนเงินที่เขาสามารถจ่ายได้ ทั้งอูหลินยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นหากคุณภาพของมันดีนั่นจะหมายถึงว่ามันเป็นผลน้ำแข็งคริสตัลอายุ100 ปีหรืออะไรทำนองนั้นหรือเปล่า เซี่ยเซี่ยกรอกตาโปรดมีสามัญสำนึกบ้างเถอะ ผลไม้แห่งวิญญาณอายุ10 ปีถือว่าดีทีเดียว ผลไม้อายุ100 ปีจะพบได้เฉพาะในงานประมูลเท่านั้นและจะถือว่าเป็นสมบัติแห่งวิญญาณ ถ้าเป็นผลไม้อายุ1,000 ปีก็จะถือว่าเป็นสมบัติแห่งสวรรค์และโลก ความหมายของสมบัติแห่งสวรรค์และโลกก็คือจะถือว่าประเมินค่าไม่ได้ ทั้งอูหลินหัวเราะอย่างขมขื่นแล้วผลไม้คริสตัลน้ำแข็ง100 ปีและผลไม้เปลวเพลิงสีแดงจะมีราคาเท่าไหร่ เซี่ยเซี่ยตอบว่าผลไม้ทั้งสองชนิดนี้พบเห็นได้ทั่วไปมากกว่าชนิดอื่นแต่ความต้องการก็ค่อนข้างสูงเช่นกัน ดังนั้นราคาจึงยังสมเหตุสมผลฉันคิดว่าราคาประมูลน่าจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 เหรียญสหพันธ์ต่อชิ้น ทั้งอูหลินตกตะลึงเมื่อได้ยินราคา 80,000 ถึง 100,000 หลังจากคำอธิบายของแสงสีทองว่าเขามีเวลาเพียงครึ่งปีในการค้นหาไอเทมเหล่านี้ เขาจะได้รับความสามารถในการสร้างรายได้จำนวนมากเช่นนี้ได้อย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าทำไมเจ้าถึงถามแบบนี้อยู่ดีๆผลไม้วิญญาณไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับเรา เพราะฤทธิ์ทางยาของมันแรงเกินไปมันอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตมนุษย์ได้เว้นแต่จะเป็นสถานการณ์พิเศษ พวกมันจะไม่เป็นสิ่งที่เราจะใช้เป็นประจำมันอาจส่งผลกระทบต่อหลักฐานของเราได้ อาจมีผลข้างเคียงด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามผลไม้พันปีควรได้รับการยกเว้น แต่อย่างไรก็ตามผลไม้เหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็หาได้ง่ายๆผลไม้วิญญาณพันปียังนับว่าหายากเช่นเดียวกับสัตว์วิญญาณ ถ้ามันมีอายุถึง10,000 ปีมันจะมีวิญญาณของตัวเองด้วยซ้ำ อารมณ์ของถังอูหลินค่อยๆสงบลงและเขาหันไปมองเซี่ยเซี่ย เซี่ยเซี่ยคุณพาฉันไปที่บ้านประมูลในวันหยุดสัปดาห์นี้ได้ไหมฉันไม่เคยเหยียบบ้านประมูลมาก่อน แน่นอนเซี่ยเซี่ยตกลงโดยไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียวเขาเป็นคนที่ปฏิบัติต่อคนแปลกหน้าอย่างเย็นชา แต่เขากลับเปลี่ยนไปอย่างมากเมื่อปฏิบัติต่อเพื่อนเซียเซียเป็นคนที่มีลักษณะตรงไปตรงมา เซียเซียเดินไปล้างหน้าล้างตาแต่ถังอูหลินยังอยู่ด้านหลังและหยิบเครื่องสื่อสารวิญญาณที่ไม่ค่อยได้ใช้ จากแหวนเก็บของเขากดหมายเลขติดต่อแรกที่เก็บไว้ในเครื่องสื่อสาร ดู อูหลินมีอะไรเหรอเสียงที่คุ้นเคยของหมั่งเทียนดังออกมาจากปลายสายของเครื่องสื่อสาร คุณครูช่วงวันหยุดสัปดาห์นี้คุณจะมาที่เมืองตงไห่ไหมถังอูหลินถาม หมั่งเทียนถามว่าทำไมคุณมีคำถามเกี่ยวกับการตีเหล็กบ้างไหม ถังอูหลินตอบว่าไม่แต่ฉันมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดคุยกับคุณ หมางเทียนเงียบไปสักพักก่อนจะพูดว่าเยี่ยมมาก อาจารย์มีเรื่องจะคุยกับคุณเหมือนกัน ฉันจะแวะมาในช่วงบ่ายของวันหยุดนั้น ใช่ฉันจะรอที่โรงงานถังอูหลินตอบอย่างสุภาพ ทันทีที่การสื่อสารสิ้นสุดลงดวงตาของถังอูหลินก็ฉายแววแห่งการไตร่ตรองอันลึกซึ้ง ตราประทับนั้นอยู่ที่นั่นแต่เขามีเวลาเพียงครึ่งปีเท่านั้นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดตอนนี้คือเงิน เขาต้องหาเงินให้ได้มากขึ้นอย่างไรก็ตามเขารู้ดีว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของเขา มันเป็นไปไม่ได้ เขาต้องคิดหาวิธีอื่น วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเรื่องของถังอูหลินเริ่มถูกชี้ออกจากฝูงชนนับครั้งไม่ถ้วนตลอดทั้งวัน แน่นอนว่าเป็นเพราะเหตุการณ์ที่ประตูทางเข้าเมื่อวันก่อน หลายๆคนรู้สึกแปลกใจที่ทั้ง3คนของถังอูหลินไม่ได้รับการลงโทษจากวิทยาลัย ในความเป็นจริงทุกอย่างดำเนินไปตามปกติราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จำนวนนักเรียนที่มารวมตัวกันรอบๆวู่ฉางคงเพื่อเฝ้าดูเขาตอนนี้เพิ่มมากขึ้นมาก จนอาจารย์หลายคนไม่สามารถเข้าไปได้หลังจากการต่อสู้ในวันก่อนหน้านี้ ชื่อเสียงของเจ้าชายชามิงผู้เย่อหยิ่งเย็นชาได้เพิ่มขึ้นไปอีกระดับ ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นเพียงเจ้าชายชามิงนักเรียนหญิงอีกต่อไป แต่เขาคือเจ้าชายชามิงของสถาบันทั้งหมดแม้จะเกิดเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้น วู่ฉางคงก็ไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆเลยและยังคงเป็นตัวของตัวเองเช่นเดิม ในการแข่งขันหลังเลิกเรียนกับเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่1ห้อง2ทางอูหลินเซี่ยเซี่ยและกู่เย่ไม่ได้ใช้พละกำลังมากเกินไป มีเพียงคู่ต่อสู้หนึ่งคนเท่านั้นที่มีแหวนวิญญาณ100 ปี และเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการประสานงานของทั้ง3คนของทางอูหลินพวกเขาไร้พลังโดยสิ้นเชิง เซี่ยเซี่ยได้รับการสนับสนุนจากพลังโจมตีของกู่เย่และสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย3การต่อสู้3ชัยชนะเมื่อรวมกับการปะทุที่ประตูเมื่อวันก่อนชั้น5ก็กลายเป็นจุดสนใจของทั้งวิทยาลัย พรุ่งนี้เป็นวันพักผ่อนของพวกเขาและหลังจากวันพักผ่อนแล้วก็จะถึงเวลาที่พวกเขาต้องท้าทายห้องหนึ่ง แต่ละชั้นมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนั่นเป็นเพราะห้องหนึ่งเป็นการรวมตัวของอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดในปีนั้น ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาห้องหนึ่งไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับชั้นที่ต่ำกว่าพวกเขาในการจัดอันดับเลย หลังจากกินอาหารเย็นแล้วถังวูหลินและเซี่ยเซี่ยเตรียมตัวกลับหอพักแต่กู่เย่ห้ามพวกเขาไว้ พรุ่งนี้พวกคุณสองคนจะไปไหนกันรีบบอกฉันมาซะไม่งั้นก็โทษฉันไม่ได้ที่หยาบคาย กู่เย่พูดพร้อมกับเอามือวางบนสะโพกและแสดงสีหน้าดุดันแม้ว่าเธอจะไม่ได้สวยเป็นพิเศษ แต่เธอก็สวยอย่างแน่นอนด้วยรูปลักษณ์ของเธอแบบนี้คนอื่นๆก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ทำไมเราต้องบอกคุณด้วยว่าเราไปไหนหรือทำอะไรเซี่ยเซี่ยพ่นลมหายใจออกมา ปากของกูเย่กระตุกขณะที่เธอกล่าวฉันได้ยินสิ่งที่พวกคุณพูดคุยกันในขณะที่เรากำลังกินข้าวอยู่ พวกคุณจะไปข้างนอกพรุ่งนี้ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่บอกฉันแต่ฉันแค่ไปหาครูวู่และขอให้เขาฝึกเพิ่มเติม จากนั้นพวกคุณทั้งสองก็จะลืมเรื่องการวิ่งหนีพรุ่งนี้ไปได้เลย และไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเราจะทำการต่อสู้กับชั้นหนึ่งในไม่ช้า ดังนั้นการฝึกเพิ่มเติมจึงเหมาะสม คุณน่ารังเกียจขนาดนั้นได้อย่างไรเซี่ยเซี่ยจ้องมองเธอด้วยตาที่เบิกกว้างก่อนจะเปลี่ยนเป็นจ้องเขม็ง กูเย่ขมวดคิ้วอย่างเย็นชาฉันน่ารำคาญมากมีปัญหาอะไรไหมคุณจะบอกฉันหรือเปล่า ทั้งอูหลินรีบจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยกูเย่ฉันเป็นคนขอให้เซี่ยเซี่ยพาฉันไปที่ห้องประมูลพรุ่งนี้ฉันไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน กูเย่ยิ้มดีล่ะถ้าอย่างนั้นก็ไปด้วยกันเถอะ เซี่ยเซี่ยหลีกเลี่ยงที่จะมองเธอขณะที่เขาพูดว่าใครอยากให้เธอมานี่เป็นเรื่องของผู้ชาย กูเย่ตอบว่าฉันไม่ได้บอกว่าอยากไปกับคุณเหมือนกันด้วยพฤติกรรมที่น่ารังเกียจของคุณ ก็คงไม่เป็นไรถ้าเป็นแค่ฉันกับอูหลิน เซี่ยเซี่ยจ้องมองเธอด้วยความสงสัยแม้ว่าเขาจะมีอายุเพียง9 ขวบแต่ทั้งอูหลินก็ยังหล่อเหลาเป็นพิเศษ เป็นไปได้ไหมว่าคุณชอบอูหลิน คุณอายุเพียงแค่นี้แต่คุณก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากแล้ว คุณกำลังมองหาความตายอยู่ใช่หรือไม่กูเยกมือขึ้นและส่งลูกบอลน้ำแข็งพุ่งเข้าหาเขาเซี่ยเซี่ยหลบมันอย่างรวดเร็ว ฮ่าฮ่าดูเหมือนฉันจะพูดถูกนะฉันจะไปบอกครูหูว่าตอนเด็กๆเธอทำตามตัวอย่างที่ไม่ดีแบบนี้ คุณสามารถทำเช่นนั้นได้หากคุณต้องการตายกูเย่โยนตัวเองไปข้างหน้า แสงสว่างพุ่งออกมาจากมือของเธอขณะที่เธอไล่ตามเซี่ยเซี่ย ทั้งอูหลินจ้องมองพวกเขาสองคนอย่างหมดหนทางเขาเคยชินกับฉากที่พวกเขาทะเลาะกันมานานแล้ว สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือยกแขนขึ้นและหยุดการต่อสู้ของพวกเขา ในที่สุดทั้งสามคนก็ออกเดินทางแต่เช้าตรู่ของวันถัดไปเซี่ยเซี่ยต้องการออกเดินทางแต่เช้าเพื่อไล่กูเย่ แต่ก็ทำไม่ได้กูเย่กำลังรออยู่ที่ประตูหอพักและจับได้คาหนังคาเขา เซี่ยเซี่ยห้องประมูลอยู่ที่ไหนทางอูหลินถามด้วยความอยากรู้ขณะที่พวกเขาเดินไป เซี่ยเซี่ยเหลือบมองกูเย่ที่ยิ้มอยู่ด้านข้างอยู่ในพิพิธภัณฑ์ตงไห่ห้องประมูลเมืองตงไห่ของเราอยู่ติดกับพิพิธภัณฑ์ มีสถานที่พิเศษสำหรับจัดแสดงสินค้าประมูลในพิพิธภัณฑ์พวกเขายังจัดการประมูลเป็นระยะระยะอีกด้วย มาดูสินค้าที่จัดแสดงกัน เวลาประมูลจะระบุไว้ที่นั่นด้วย กู่เย่ถามทางอูหลินด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าทำไมคุณถึงอยากไปที่บ้านประมูลขึ้นมาทันใด ฉันไม่เคยเห็นคุณแสดงความสนใจในเรื่องนี้มากขนาดนี้มาก่อน ถังอูหลินกล่าวว่ามันเป็นเพียงความบังเอิญที่เกิดขึ้นโดยกระทันหันไปดูกันแบบชิวๆดีกว่า พิพิธภัณฑ์ตงไห่ตั้งอยู่ทางใต้ของใจกลางเมืองตงไห่เป็นอาคารเรียบง่ายไม่มีการตกแต่ง ประกอบด้วยอาคารหลักหนึ่งหลังและอาคารรองสอง หลัง อาคารหลักจัดแสดงสัตว์วิญญาณหายากทุกประเภทเมืองตงไห่เคยพบเห็นสิ่งของและสัตว์ต่างๆมากมายในช่วงหลายยุคสมัย ทางด้านซ้ายเป็นอาคารรองซึ่งเป็นพื้นที่จัดแสดงสินค้าของห้องประมูลที่เซี่ยเซี่ยพูดถึง ส่วนห้องประมูลนั้นอยู่ชั้นบนของอาคารหลัก พื้นที่จัดแสดงสินค้าของห้องประมูลภายในอาคารรองไม่จำเป็นต้องซื้อตั๋วเพื่อเข้าชม และสามารถเข้าชมได้ทันทีตามต้องการจำนวนคนที่เข้ามาชมสินค้าภายในนั้นมีมากกว่าเพียงไม่กี่คน อาคารรองมีทั้งหมด4ชั้นแม้ว่ามันจะเป็นเพียงอาคารรอง แต่ขนาดของมันก็ยังใหญ่โตมากเมื่อมองจากภายนอก อาคารนี้กว้างอย่างน้อย200เมตร เมืองตงไห่เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2บนชายฝั่งตะวันออกและนี่คือห้องประมูลแห่งเดียวของเมือง โดยธรรมชาติแล้วขนาดของห้องประมูลจะต้องใหญ่โตสินค้าต่างๆถูกจัดแสดงอยู่ทั้ง4ชั้น อย่างไรก็ตามสินค้าเหล่านี้จะถูกแยกประเภทตามเกรดโดยธรรมชาติแล้ว สินค้าที่หายากและมีราคาแพงบางชิ้นจะถูกจัดแสดงเฉพาะในพื้นที่พิเศษที่ไม่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชม ทันทีที่พวกเขาเข้าไปทั้ง3ก็เห็นป้ายขนาดใหญ่ที่แสดงว่าชั้นแรกถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ อุปกรณ์วิญญาณและอุปกรณ์ที่ไม่ใช่วิญญาณภายใน2ส่วนนี้ พื้นที่อุปกรณ์วิญญาณถูกแบ่งออกอีกเป็นส่วนโลหะที่ไม่ธรรมดาและส่วนอุปกรณ์วิญญาณสำเร็จรูปที่ใหญ่กว่า เราจะไปไหนกันเซี่ยเซี่ยพอจะเดาจุดประสงค์ของถังอูหลินในการมาที่บ้านประมูลได้แต่เขาก็ยังคงถามถังอูหลินโดยตรง ถังอูหลินกล่าวว่าไปที่แผนกอุปกรณ์ไร้วิญญาณกันเถอะ ข้าอยากรู้ว่าพวกเขาจะประมูลผลไม้2ผลที่ข้าเล่าให้ฟังเมื่อวันนั้นหรือเปล่า ผลไม้วิญญาณหรือเจ้าอยากจะซื้อผลไม้วิญญาณบ้างไหมกู่เย่ถามด้วยความอยากรู้ ถังอูหลินกล่าวว่าข้าไม่อยากบอกจริงๆ ข้าแค่สงสัยนิดหน่อยและอยากดูเท่านั้นเอง แม้ว่าเซี่ยเซี่ยและกู่เย่จะเป็นเพื่อนกันแต่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับราชามังกรทองนั้นน่าตกใจเกินกว่าจะบอกพวกเขาได้ เขายังเด็กมากแต่เขาก็รู้ว่านี่เป็นความลับประเภทที่เขาไม่สามารถบอกใครได้เลย งั้นเราไปดูกันเลยชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เซี่ยเซี่ยมาที่นี่ เขาสบายใจขณะพาอีก2คนเข้าไปในห้องจัดแสดงนิทรรศการ บริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยตู้กระจกขนาดใหญ่ภายในมีสิ่งของมากมายที่ถังอูหลินไม่เคยได้ยินมาก่อน สิ่งของที่ถูกที่สุดก็ยังมีราคาอย่างน้อย 100,000 เหรียญสหรัฐ ตู้กระจกเหล่านี้ผลิตขึ้นโดยใช้โลหะผสมโปร่งใสพิเศษและไม่สามารถเปรียบเทียบกับกระจกธรรมดาได้อย่างแน่นอน นี่คือส่วนของผลวิญญาณคุณลองไปดูสิหลังจากที่พวกเขาเข้าไปในห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่กว้างขวางเซี่ยเซี่ยก็หยุด ห้องนี้มีพื้นที่ประมาณ300ตารางเมตรภายในมีผลไม้วิญญาณและพืชหายากนานาชนิด ผลไม้วิญญาณแต่ละชนิดมีคำอธิบายกำกับไว้ด้วย